สวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถไฟสุดหรูที่ถูกขนานนามว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งการคมนาคมสมัยใหม่ของประเทศไทย รถไฟสายพิเศษที่มีชื่อว่า Royal Thai Line Train รถไฟที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความสะดวกสบายและเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้อย่างลงตัว รถไฟ Royal Thai Line Train ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกจนถึงการนั่งสัมผัสภายใน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวรถไฟได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย ผสานเข้ากับเส้นสายแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้รถไฟวิ่งได้เร็วขึ้นประหยัดพลังงาน และยังให้ความรู้สึกสง่างามเมื่อแล่นผ่านเส้นทางต่างๆ ตัวถังสีขาวมุกสะท้อนแสงแดดยามเช้า ตัดกับเส้นสายสีทองที่สื่อถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมไทย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Royal Thai Line Train คุณจะสัมผัสได้ถึงความโอ่อ่าหรูหราทันที ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยโทนสีทองอ่อนและน้ำตาลไม้ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นสบายตาเสริมด้วยงานฝีมือไทยเช่นลวดลายแกะสลักบนผนังเบาะนั่งที่หุ้มด้วยผ้าไหมไทยคุณภาพสูง รวมถึงโคมไฟที่ได้แรงบันดาลใจจากโคมล้านนา ทุกอย่างล้วนแสดงออกถึงความใส่ใจในรายละเอียด ในส่วนของที่นั่งนั้น Royal Thai Line Train จัดเตรียมไว้หลายรูปแบบตั้งแต่ห้องโดยสารมาตรฐานที่กว้างขวาง มีจอส่วนตัวระบบ Wi-Fi และโต๊ะทำงานไปจนถึงห้องสวีทสุดหรูที่มีเตียงนอน โซฟานุ่มๆ และห้องน้ำส่วนตัวผู้โดยสารทุกท่านจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเดินทางสั้นหรือยาว อีกหนึ่งจุดเด่นคือห้องอาหารบนขบวน ที่เสิร์ฟเมนูอาหารไทยต้นตำรับและอาหารนานาชาติ เชฟประจำขบวนเลือกใช้วัตถุดิบสดใหม่จากท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งข้าวซอย หรือสเต็กเนื้อนำเข้าทุกเมนูถูกจัดเสิร์ฟอย่างประณีตเหมือนนั่งอยู่ในภัตตาคารหรูบนดิน สำหรับใครที่ชอบความบันเทิง Royal Thai Line Train ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีห้องเลาหรูหราที่จัดแสดงดนตรีสด การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและพื้นที่ชมวิวพาโนรามาแบบ 360 องศาให้ผู้โดยสารได้ดื่มด่ำกับทิวทัศน์ระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทุ่งนาหรือชายฝั่งทะเล ด้านความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญ รถไฟรุ่นนี้ติดตั้งระบบเบรกอัจฉริยะ กล้องวงจรปิด AI รวมถึงระบบตรวจจับการสั่นสะเทือน ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกครั้งปลอดภัยไร้กังวล อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบประสิทธิภาพสูง ลดการปล่อยคาร์บอนและเสียงรบกวน Royal Thai Line Train ไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกในการเดินทาง แต่ยังเป็นการยกระดับประสบการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ขึ้นขบวนนี้จะได้เห็นความเป็นไทยผ่านรายละเอียดการออกแบบ รสชาติอาหารและการบริการแบบไทยแท้ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยโปรโมทประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก นอกจากนั้นรถไฟยังมีเส้นทางที่ครอบคลุมเมืองสำคัญต่างๆ เช่นกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต และหัวหิน ผู้โดยสารสามารถเลือกแพ็กเกจท่องเที่ยวที่รวมการเดินทาง ที่พักและกิจกรรมในท้องถิ่นได้ทำให้การเดินทางด้วย Royal Thai Line Train ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่แต่เป็นการท่องเที่ยวในตัวเอง ผู้โดยสารจำนวนมากที่ได้ลองนั่งต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Royal Thai Line Train เปลี่ยนมุมมองการเดินทางด้วยรถไฟไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่คิดว่าเป็นเพียงวิธีการขนส่ง กลายเป็นการพักผ่อนที่หรูหราและมีคุณค่าทางจิตใจ เมื่อเปรียบเทียบกับรถไฟความเร็วสูงในประเทศอื่นๆ Royal Thai Line Train มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเพราะไม่ได้มุ่งแค่ความเร็วแต่ยังเน้นประสบการณ์และเอกลักษณ์ไทยควบคู่กันไป รถไฟสายนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงคู่แข่ง แต่เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานใหม่ที่หลายประเทศเริ่มจับตามอง ในอนาคต Royal Thai Line Train มีแผนที่จะขยายเส้นทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการเดินทางทั้งด้านธุรกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการคมนาคมระดับภูมิภาคอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Royal Thai Line Train ไม่ได้เป็นแค่รถไฟหรูแต่เป็นเวทีแสดงศักยภาพและวัฒนธรรมไทยในทุกมิติ ทั้งการออกแบบอาหารการบริการและเทคโนโลยี หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ Royal Thai Line Train คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และก่อนจะจบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถไฟรถยนต์และยานพาหนะสุดพิเศษอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า